พี่เก่งผมอยู่ตัวดิพี่ ชั้นสี่ครับ ครับอ่ะชั้นสี่ครับ
ปืนไหม
ไม่ได้ยินเสียงปืนแต่ได้ยินเสียงลูกมันลงมาปั้ง
ไกลตัวพี่ไหมหรือว่าข้างๆเลย
นี่ตกตรงนี้แล้วก็กระเด็นไปนู่น
อ๋อตกใกล้ๆเลยใช่ไหมพี่
ค่ะตกตรงนี้แล้วก็กระเด็นไปนู่นเลย
รถ
ใช่ ดังหนูก็ตกใจหนูก็เลยลุกมาทางนี้แล้วก็หนูก็มาดูตอนแรกหนูดูตรงนี้ ว่ากระจกไหมหนูก็เลยลงไปถามแก ก็ทำกับข้าวเสร็จผัดมาม่าใช่ไหมผัดมาม่าเสร็จแล้วก็นั่งทานข้าว แล้วสักพักประมาณ4 ทุ่ม ปั้งลงมาหนูก็ตกใจเนาะหนูก็เลยไปตรงนี้แล้วหนูก็ไม่เห็นเลยมันกระเด้งมานี้เอ้าหนูก็ว่าแก๊สหนูก็ปิดเอ้าเสียงอะไรหนูก็มอง3,500ค่ะ
ภาพเคลื่อนไหวใช่ไหม โอ้แสบ
อะไรนะ เวลาช่วงนี้อยู่อะไรอยู่เป็นสุขใช่อันนี้ไม่ได้